สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกับผมมิสเตอร์นนท์แล้วก็เพื่อนนะครับวันนี้จะมากิน อ่าเขาเรียกว่าหมูนึ่งมะนาวคุณผู้ชมนี่
ไม่เคยกิน
เคยกินไหม
ไม่เคย
นี่ก็ไม่เคยเหมือนกันนี่ เอ้ยแต่มันนุ่มนะลองชิมลองชิมเมื่อกี้ชิมไปแล้วมันนุ่มมากคุณผู้ชมนี่
โอ้ ใหญ่เกิน
นะครับ ไม่เคยกินเลยอะ ชื่อก็ไม่เคยได้ยินด้วย นี่ อืม อืม ต้องบีบมะนาวไหม
อืมนุ่ม
นุ่มนะ
กินทั้งอันเลยหรือเปล่า
โอ้ยมันขมนะเบ็ดเปียกอะ ต้องบีบมะนาวต้องบีบมะนาวกินอร่อย มาครับคุณผู้ชม หมูนึ่งมะนาว
ขม กินเบลมะนาว
ก็บอกแล้ว เมื่อกี้ ผมถ่ายไปรอบนึงแล้วแต่ว่า
เสียง
คลิปมันเสียคุณผู้ชม เสียงมันหายถ่ายเสร็จปุ๊บมาเปิดดูเสียงหาย <laughs> ผมนี่แบบดีนะหมูมันเหลือเยอะ นี่
ต้นหอม
ผักมันเลยนี่ต้นหอมกับอะไร
ต้นหอมกับ
ต้นหอมผักชี
เออผักชี
นี่ต้องอะไรต้องน้ำจิ้มเยอะ มันเหมือนหมูจุ่มนะเบ็ด
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นมะนาวไง <laughs> คีบยากเกินคนใช้ตะเกียบไม่เป็นอ่ะ อืม อืม อร่อยต้องบีบมะนาวใส่ น้ำจิ้มแซ่บมากเลย ตอนแรกกะจะเอาไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดละแต่ว่าขี้เกียจ
เอาเป็นเออ
<laughs> น้ำจิ้มแจ่วมันมีอยู่ไงเลยเอาใช้น้ำจิ้มแจ่ว อืม ทำง่ายนะเอาหมูมาหั่นเป็นแผ่นๆแล้วก็ ตามจริงไม่ต้องทุบก็ได้เอาหั่นหมูเป็นแผ่นเอาไปลวก กินกับน้ำจิ้มแค่นั้นแหละง่ายมาก
มาเดี๋ยวมาขนม
ใช่ถ้าถ้าไม่ทุบก็อาจจะไม่ค่อยนุ่มครับ ทุบมันก็จะนุ่มแบบนี้นุ่มมาก อืม บีบมะนาว มันจี๊ดมันจี๊ด อืม
กำลังตื่นมาด้วย
อืม นี่ก็กำลังตื่นเหมือนกัน บีบให้หน่อย นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็ใส่ปาก อืม
อือหือลม ถ่ายตอนเย็น
ไข่เย็นหมูเย็นละตอนเนี้ย แต่ก็ยังอร่อยครับ มันนุ่ม อืม
โอ้ตีนใหญ่
มีตับเลยนะตอนแรก แต่ไม่เอาดีกว่า อืม ชิ้นนี้ โอ้ยลำบากจริงเลยใช้ตะเกียบไม่เป็นอ่ะ กว่าจะจับกว่าจะคีบได้แต่ละชิ้นเนี่ยโอ้ย อืม รอบหน้าต้องทำกินอีกแล้วเนี่ยอร่อย อืม
หมูนุ่มแล้วก็ออกเปรี้ยวๆ อร่อย
มะนาวตัดอ่ะ ทำไม
เออ
ระวังเข้าตา
เฉียด
อืม
ว้า
ยั่วคนดูอ่ะ <laughs> อืม อืม
แทนที่หมูกระทะได้เลย
อืม อร่อยพอกันเลยเนาะ แต่ว่ามันไม่ร้อนไงต้องกินใหม่ๆ ไอ้มันเย็นแล้ว แต่ไม่อร่อยเท่าหมูสามชั้นนะ
อืม
<laughs> สามชั้นอร่อยกว่าจริงๆ <laughs> แต่นี่ก็อร่อยครับ อืม
นั่นมีมันแทรกๆไง
อันนี้มีมันแทรก
ไอ้เนื้อเนื้อล้วน
มันก็นุ่มนะ
นุ่ม
นุ่มมาก หมูมะนาว แซ่บมากน้ำจิ้ม
ตอนตอนเล่นนึกว่าไม่เผ็ด
อืม มันไม่ใช่แจ่วดิเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรนะ
ทุกดิ
เออสุกี้นั่นแหละ มันออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆแต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มแจ่วเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ มันคือน้ำจิ้มแล้ว <laughs> สุกี้เหรอ
สุกี้ อืม
อ๋ออันนั้นมันพันท้ายถ้ามันท้ายมันจะหวานๆ
อืม
อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆ จำสับสนมากตอนเนี้ย นี่ อืม แม่ขออีกคำสองคำคุณผู้ชมตอนนี้อิ่มครับ มันแน่นนะหมูอะ
อืม
หมูเบ็ด
อืม
หมูหมูแบบ <laughs> เนี่ยเนื้อเบ็ดนั่นแหละ
ไปรักผาตอนนอน
อืมเอาเอาแบบเอามีดฟันมาเนี่ย อืม มันจะมีตรงที่เป็นเอ็นด้วยเขาเอ็นนุ่มมาก อืม อืมอืมเอ็น อืมไม่นุ่มละ <laughs> เหนียว บีบมะนาวเข้าไป ลองแบบไม่จิ้มดูดิ อืม
ยังไง
ไม่จิ้มจืด <laughs> ไม่ได้หมัก <laughs> แต่ว่านุ่มอร่อย อืมลมเย็นนะเนี่ย แต่ตอนกลางวันร้อนนะ
ร้อน
ร้อนมาก อืม
เมื่อคืนฝนไปซอย
มันก็ตกหนักอยู่นะ ตอนประมาณเที่ยงคืนคุณผู้ชม
อัศวินเขาอยู่ดูฝนกัน
อืม ไปสู่เรื่องติการเลย เวลาที่แบบว่าแกเราออกหากินเลยเนาะ
เออ
เวลาที่แบบหิวเลยอะ เย็นมากคุณผู้ชมเมื่อคืน อากาศมันแบบฝนมันตกอะนะเบส
อืม
แล้วมันชื้นอะผมชอบมากอากาศแบบนั้นอะ อืม
แล้วอากาศจะชื้นตื่นอย่างสาย
อ่า
แปดโมงเก้าโมง
บ่ายหนึ่งบ่ายสองอะไรเงี้ย
โอ้
<laughs>
ไม่บอกขนาดนั้นนะ
อืมอีกชิ้นอีกชิ้น ชนเอามาชน
น้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน
อ่ะ
น้ำจิ้มก่อน
อืม ขออีกคำคุณผู้ชมตอนนี้อิ่มครับอิ่มทั้งสองคนเลยนะ ปาดปาดชน ยิง อืม มะนาว
ขม ขม
เปรี้ยว โอ้
ขมเปลือก
เปรี้ยวมากกว่าขมเลยฮะ น้ำตาไหลเลย โอเคครับวันนี้ก็อิ่ม
อร่อย
ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์นะครับ
อิ่มมากวันนี้แน่นแบบหมูนี่หมู อืม